สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านโพนดวนตำบลโพนโกอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับมาชมหนังกลางแปลงฉายวันพ่อนะครับฉายเพื่อระลึกถึงพ่อนะครับ กับสมสร้างภาพยนตร์อีกหน่วยหนึ่งยังมาไม่ถึงผมมาถึงประมาณ สี่โมงสี่สิบห้านะครับเดี๋ยวครั้งแรกที่ได้มา พบสมสร้างภาพยนตร์ที่บ้านเกิดนะครับนัดหมายกันไว้ตั้งแต่อยู่ภูสิงห์วันนี้ผมก็ตามมาที่สนมนะครับบ้านโพนดวนเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับกับบรรยากาศหนังกลางแปลงเยาะวันพ่อนะครับที่ โรงเรียนบ้านโพนดวนบรรยากาศแม่ค้าแม่ขายนะครับหนู คือคักเลยนะครับ นี่คือระบบฟิล์มกำลังเช็คระบบอยู่นะครับพี่หำนะครับหรือว่าอาจารย์หำกำลัง เซตระบบอยู่สวัสดีครับพี่หำครับ เอามาถึงบ้านพี่หำนะครับนี่บ้านเกิดบ้านเกิดของพี่หำนะครับทุกอย่างลงทุนเองหมดเพื่อเป็นปีที่สอง
ครับ
เป็นปีที่สองใช่ไหมครับฉายวันพ่อนี่
แม่นครับแต่ว่าเคยเฮ็ดมาโดนแล้ว
โอแมน บอ
ก็เซาไปพักหนึ่งครับ
บอ
ก็เซาเซาไปพักหนึ่งไปมามันก็ ว่าไงมันก็คือเห็นตลอดเนาะมันมีโอกาสก็ต้องเฮ็ด
โอ้อยาก อยากให้เห็นในในระบบฟิล์มมีดิจิตอลบอ
บ่ครับ
บอมีที่ระบบฟิล์มอย่างเดียวเลย
เพราะว่าเจตนารมณ์มันก็มาจากในหลวงเราคือกันเนาะพอเรื่องระบบฟิล์มนี่มันมายุค
โอ้ครับ ครับ
ยุคนั้นอยู่แล้ว
ตอนสนามหลวงเพิ่นก็ฉายเป็นร้อยสองร้อยจอเนาะ
แม่นแม่นครับเพราะว่า
ก็เลย
มันหายไปเนาะ พอพ่อบ่อยู่ก็ทุกคนก็คล้ายๆกับว่า
อ๋อ
บ่ลืมดอกหากแต่ว่าบ่มีคน
ริตรงนี้บ่ที่ว่าจะใช้ใช้
ครับบ่มีคนอยากสิเฮ็ดแหม
โอ้เหตุใช้จะ
บางคนอยากแต่ก็ บ่มีบ่มีคน คนร่วมมีแต่ว่ามันบ่มีคน
ที่ที่ก็ ผู้สนับสนุนบ่
มี มีส่วนร่วมในการจัดงานจังซี่นะ
อ๋อมีส่วนร่วมในการจัดงาน
เพื่อนึกถึงท่าน
เริ่มมาหลายปีแล้ว
ครับก็เว้นมามาหลายปีก็มาจัดปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนี่ปีที่สอง ในวันที่ห้าธันวาในวันนี้นะครับห้าธันวา
ครับ
สองห้าหกเจ็ดวันปีนี้ไม่ได้มีโอกาสได้มาชม สมสร้างภาพยนตร์อีกหน่วยหนึ่งมากพระท่านหอนเนาะ
ครับหน่วยหนึ่งกำลังมาเกือบถึงแล้วครับ
โอ้ครับผมเมื่อกี้คุยเสียงดังนะ
ครับเกือบถึงแล้ว
พี่ฮัมบอกว่าทั้งทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อลูกหลานได้สืบทอดแล้วก็ได้เห็นถึงบรรยากาศหนังกลางแปลงย้อนยุคแล้วก็ฉายในระบบฟิล์ม
ครับ
ย้อนยุคยุคเก้าสิบนะครับ
มาคิดคิดเนาะก็นอนคิดตลอดเนาะแต่แต่เพิ่นบ่ทันเสียเฮาก็คิดอยู่แล้ว
อืม ครับ
ถ้าเฮาไปเฮ็ดจุดๆนี้หลายๆคนก็ สิไปรอคนอื่นมีเงินคนนั้นคนนี้มีเงินมีทุนทรัพย์หลายๆแล้วเขาเฮ็ดเขาเขาก็บ่เฮ็ด
ก็เลยพี่ฮัมก็เลยคิดขึ้นมา
ครับก็คิดว่า
จุดเริ่มต้นก็คือจากจากสมสางนี่แหละคิดที่ว่าที่ใช้ในหมู่บ้านเจ้าของนี่
ครับ
เพื่อที่ได้ให้ให้ลูกหลานในเมืองเนาะลูกหลานในเมืองเป็นบ่
แม่นครับแล้วก็มันก็ยัง ฟิล์มในหลวงก็ยังยังมีคนยังบ่เคยได้เบิ่งในแถวๆนี้
ครับครับที่ผมไปก่ออยู่ภูสิงห์เนาะ
ก็คือ แม่นครับก็ยังบ่ทันมีคนได้เบิ่งในระบบฟิล์มเนาะ
อืม คือ เวอร์ชั่นเก่า
แม่นแม่นครับ
เป็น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 ย้อนยุคไปหลายปีเลยในฟิล์มที่ว่าพี่รวบรวมมาให้ไอ้แฟนหนังในเมือง
แม่น แม่นครับระบบฟิล์ม
วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีเนาะที่ได้เบิ่งฟิล์มสรรเสริญพระบารมี
ครับ
ยุคเก่า
แม่น
ที่รวบพี่หามรวบรวมไว้โอ้สื่อเก็บไว้หลายเวอร์ชันแห่ง
ครับมีกรอบหนึ่ง <laughs> มีกรอบหนึ่งสั่งสั่งเขาอยู่แต่บ่ทันได้โอนเงินให้เขาอยู่
อืม โอ
ค้รับกรอบกรอบในหลวงส่งส่งพลังงาน
ครับผม ครับผม
ครับของจากพี่เคนกำแพงเพชร
อืม
บ่ทันได้โอนเงินให้แกอยู่
ครับผม แต่
เลยมัวแต่เตรียมงานก็เลย
การสะสมหนังเอ่อฟิล์มของในหลวงแล้วก็เป็นคนที่ชอบแบบยุคเก่าๆ
ครับ ครับ
เนี่ยระบบฟิล์มก็คือบริษัทดิจิตอลนะครับท่านผู้ชมติดต่อสมสร้างก็คือระบบฟิล์มเท่านั้นนะครับ ถ้าติดต่อสมสร้างก็ไปที่ Facebook นะครับสมสร้างมูฟวี่ แล้วก็ครันที่อาร์ต Facebook search เจอเลยนะครับ search เจอเลยชื่อนี่แหละครับ
ครับ
สมสร้างมูฟวี่แล้วก็หรือไม่ก็ผิดสมสร้างภาพยนตร์นี่แหละ search ชื่อนี้เข้าไปแล้วก็คันที่อาร์ตมีสองเฟซ
ครับ
เอาเฟซดีกว่าเนาะมันจะมีหลักฐานในการพูดคุย
ครับ แม่นครับแต่ดีอยู่มื้อนี้มีหลานมาซอยครับมีหลานเอ่อมาซอยกับ้อีกผู้หนึ่ง
นะครับผม บ่ โอ ครับ ครับผมจะคนมือนี่
สามคน
หมดได้ไปใต้เอาดาบนาคือผู้สิงด้วย
บ่บ่
<laughs> นะครับ
คนคนหลายอยู่แต่ว่าบ่กล้าบ่กล้าใส่เขาเพราะว่ามันเป็นงานที่
โอ้
จิตอาสามากกว่าเนาะ
โอ้นี่ครับไก่อืม
ครับ เพราะ เพราะทุกอย่างเราเราลงทุนเอง
ครับ
หนังอีกหน่วยหนึ่งเนี่ยเราก็เป็นคนลงทุนจ้างเอง
อาจารย์จ้างมากบ่
จ้างหมู่มาครับ
อันนี้บริการอย่างครับ
อ่าโพแก้วภาพยนตร์
โพแก้ว
ครับ
ยังมาไม่ถึงฟิล์มเพื่อกันบ่ครับ
ฟิล์มคือกัน
โอ้โพแก้วนี่โพแก้วอยู่ไสครับ
คือ อยู่เขาเขา
ขวาวสิคาริน
ครับผม
อืม
ก็เป็นเพื่อนน้องนุ่งกัน
น้องนุ่งกัน
คือทำด้วยกันมานานเป็นตั้งแต่เป็นสมัยเป็นคอนวอยนำกัน
คอนวอยนะครับ
<laughs> เป็นคอนวอยหนังด้วยกัน
ต้องบอกว่าอาจารย์หำนี่เคยอยู่หน่วยใหญ่มาหลายหน่วยแล้วก็เพ้นรถหนังในวงการของหนังกลางแปลงหลายหน่วยเลย
ครับ
คือคือมีความรู้ทางด้านศิลปะนะครับนี่
ครับ
เราเน้นอีกทีหนึ่งนะครับ
มี มีหลายหน่วยอยากมาอยู่ครับมื้อนี้แต่ว่าเราไม่มีทุนทรัพย์ที่จะจ้างเขา
อื ม อื
ไอ้เฮานั้นไปฟรีได้เด้แต่เขานั้นมาบ่ได้
ม อันนี้มันขึ้นอยู่กับใจแล้วเนาะ
แม่นครับ
คือคือว่ากันเมื่อไหร่ตรงนี้มันเป็นเรื่องของจิตอาสา
ว่าว่าเขาบ่ได้ครับ
ครับผม
เพราะว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนเนาะ
ครับมีมีทุกอย่างแม้กระทั่ง
แต่ใส่ใส่ร้านก็ยังจูงมอเตอร์ไซค์เขาเฮือนซื่อๆมันยังถามหากุญแจเนาะ
อืม
อันนี้เฮาอยู่ใส่เขาก็เขาเกรงใจเขาอันนี้ก็ขอร้องเพื่อนมาก็ช่วยค่าน้ำหมูน้ำมันกับค่าคนงาน
ครับผม
ครับมาเกือบถึงแล้วแหละ เป็นหนังฉบับกระเป๋าเราเราไม่เน้นเสียงดังหรือคือโคมเนาะ
ครับผม อืม ครับผมเน้นเน้นความคลาสสิกเนาะ
วันนี้ให้ได้บรรยากาศครับให้ได้บรรยากาศเหมือนงานวัดนี่สินะ
ครับครับให้ได้การบรรยากาศแล้วก็จุดวัตถุประสงค์จริงๆก็เชื่อวันพ่อ
เพื่อในวันพ่อ
เพื่อในหลวงฉายเพื่อในหลวงแล้วก็ให้รุ่นหลังๆได้เห็นถึงงานเก่าๆ
แม่นครับ
ที่ยุคนั้นกับยุคนี้มันต่างกันยังไงเมื่อครับเราคือย้อนยุคกลับไปอีกว่าเออแบบนี้เอ็งเมื่อหรือไม่บ่ฮู้แล้วว่าเออเอาไว้ทำอะไร
ครับ ครับ บ่ฮู้ บ่ฮู้
จังผมได้ฟิล์มจาก
ครับ
อาจารย์หำไปนี่ร้านผมว่าเอาไปทำอะไรครับลุงมันว่าโอ้ย คือคือนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นว่าเขาบ่ฮู้จักระบบฟิล์ม
แม่น แม่น
นะแล้วมันก็เลื่อนเลื่อนหายไป ก็มีแต่คนรุ่นนี้แหละรุ่นรุ่นพี่หำแล้วก็รุ่นผมที่ที่หูว่าเออ
แม่นรุ่นรุ่นหมู่เฮารุ่นใกล้เคียงกันรุ่นสามสิบ
ครับมันมันเติบโตมา
ยี่สิบกว่าๆก็เคยเห็นอยู่ดอก
ครับ ครับ
แต่ว่ามันก็บ่หลายเนาะ
ครับ
ครับบ่หลาย
มันเติบโตมาจากเอ่อเด็กหน่อยแลนรถหนังแบบนั้นนะครับคือความทรงจำเก่าๆ
ครับ
แล้วก็เอามาแบ่งปันความสุขแบบนี้ให้กับเยาวชนหรือว่า เด็กๆรุ่นหลังได้เห็นกันนะครับผม
ครับ บัดนี้ ความรู้สึกตรงตรงนี้เนาะครับมัน มันมันเป็นสิ่งที่เราภูมิใจเนาะครับมันมัน
อืม
ซึ่งเรามีโอกาสเรามีชีวิตอยู่จริง
อืม
เราสามารถที่ถ่ายทอดได้ในจุดนี้นี่
ครับผม
มันมันมันเป็นความสุดยอดของของผมแล้ว
ในจุดของอาชีพของพี่หำแล้วก็สิ่งที่พี่หำชอบ
ครับความดีของท่าน
ถือว่า ความดีลึกถึงความทรงจำดีๆที่ท่านมีต่อ
ครับ ครับ
เอ่อพวกเรา
พวกเราที่ท่านทำให้พวกเรา
ที่ท่านทำให้พวกเราเพื่อพวกเราทางใจของเรามัน
เรา โอ้จนจนวันตายครับปีหน้าไม่รู้เราจะได้จัดไหม
ครับผม ครับอืม
ปีต่อไปวันต่อไปไม่รู้เราเราจะอยู่ที่ไหนสิเนาะซึ่งคนอื่นมีฐานะมั่งคั่งมากมายกว่าเราแต่เขาไม่สามารถที่จะทำได้
อืม ครับอืม
เราก็เอาหัวใจเรามายังมีชีวิตอยู่เราต้อง
ครับผม
ต้องทำคืออย่าให้มันประวัติศาสตร์ว่าระบบฟิล์มสองจอเนาะ
คือ ครับอืม
ครับ ก็เรียกว่าทำสักครั้งหนึ่งไม่มีตังหาเอาใหม่
ครับผม
คิดจังสันเด้
พี่ฮัมก็ยกตลอดเลยเวลาที่ไปฉายหรือว่าผมไปเห็นพี่ฮัมครั้งแรกยกถึงพอตลอด
ครับ
ครั้งแรกที่ออกสัมภาษณ์ในในในช่องของผมก็ก็ยกถึงพอตลอดเลยโอ้ทำเพื่อตรงนี้เป็นของสะสมแล้วก็ไปฉายตามโรงเรียน
ครับ ครับ ครับ
เพื่อให้เด็กๆรุ่นใหม่ได้สัมผัสแล้วก็พระราชกรณียกิจเก่าๆของ
แม่นครับ
เอ่อในหลวงนะให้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 เด็กหน่อยมันได้ซึมในส่วนตรงนี้ไปนะบ่ให้เลื่อนหาย
ครับ แม่นแม่น
นี่ก็คือ ร่วมอะไรก็เอิ้นรำลึกนึกถึง
แม่น
องค์พระองค์ท่านเนาะคือ
บ่มีเพิ่นคือสิบ่มีหมู่เฮาดอก
เป็นความปลื้มปลื้มปิติที่เราเกิดมาเป็นลูกเพิ่นเนาะ
ครับจริงๆถ้ามีโอกาสอยากสินำพาไปถ่ายทอดใส่รถน้อยๆไปไปหมู่เฮานี่ล่ะไปไปฉายให้โรงเรียนโรงเรียนนี่ให้เขาเบิ่งให้เขามีความสุขกะ
นะครับผม โอ้ โอ้คืออยู่เลยล่ะครับ
คือคือบ่ต้องเอาหยังดอกครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้ทำ
ความคิดนี่ เออ
ในชุมชนที่เขาลำบากยากแค้นจริงๆนี่
คือคือบ่
คือ
เออ
ไปถ่ายทอดหาอะไรอย่างนี้นี่เขาได้มีความสุขเขาได้เล่นของเล่นเดี๋ยวเขาก็เตรียมตัวมาแล้ว
อืมจังซี่เราก็ต้องติดตาม connection ไปกับผู้นำชุมชนเนาะ
แม่
เฮาก็ประสานไปเดี๋ยวให้
ครับ
ให้มันถึงจุดหนึ่งก่อนค่อยคุยกันเรื่องนี้เนาะ
ครับผมผมผมคิดไว้ด้นแล้ว
คืออยู่ในผมว่า โอ
ผมว่าจะเอารถ้ตู้คันนั้นผมเนี่ย
ครับครับครับ
ใส่เครื่องฉายไปแล้วตู้เล็กๆ
อ๋อคือหนังขายยาเนาะ
เหมือนหนังขายยา
โอ้ครับครับโอ้อันนี้ดี
ครับแล้วก็ไปถ่ายทอดความรู้สึกดีๆให้เขาไปปลูกฝังจิตสำนึกดีๆให้เขา
อืม คือ คือคืออันนี้คล้ายๆว่าให้มา meeting กับสายตะเวนแน่
แม่
เด็กน้อยเพราะว่าให้เด็กน้อยประถมยังได้เบิ่ง
ทำปุ๊บฉายปั๊บโหลด
ครับผมเฮาก็ไปตั้งแต่แต่เนิ่นๆไปจ้อกระดกกระไดเนาะพี่เนาะ
ครับ แม่ แม่นครับเอาไปจอกระดกง่ายๆ
มันแปลโบราณเนี่ยแต่เฮาเนี่ย
แม่นครับบ่ต้องไปแบกภาระมากเอาเป็นจอกระดกไป
โอ
ครั้บ
ฉายนี่แหละพระราชกรณียกิจของเพิ่นนี่นะ
แม่แล้วก็ฉายหนังที่มันมีสาระหน่อย
ครับครับอืม
พวกช้างเพื่อนแก้วอย่างพวกช้างเกิด
อันนี้ ผมผมมักแห้งเรื่องหนึงเด้อพี่เอ่อผม
เกิดมาลุยอย่างสิไหม
บ่แม่นผมมักเรื่องอันนี้นะชอบเรื่องด้วยเกล้า
ครับแม่นแม่นบ่มีครับ
มีบ่ โอ้ด้วยเกล้านี่โอ้ยผมดูแล้วตอนเด็กๆผมโอ้โหประทับใจมากเลย
เดี๋ยวนี้มันหายากเลย
ครับ
หายากแฮง
โอ้ด้วยเกล้ากันพี่กันพี่มีเด้อกับลูกอีสานคันแม่นมีฟิล์มนี่โอ้โหว่าเป็นเพิ่นเขากูเบิ่นละมั้ง
ลูกอีสาน ลูกอีสานเขามาขายอยู่ตอนนั้นเขาโพดขาย สี่หมื่น ครับ
โอ
อยากสิ้ได้จนใจสิขาดเด้ครับ
โอ้
แต่ว่ามันก็อยู่บ่ถึงแต่มื้อนี้ก็สิมีครูบ้านนอกอยู่
บ่
ครูบ้านนอก
แต่ว่าตอนนั้นคือสมบัติเพิ่นแท้ไหมด้วยเกล้านี่โอ้โห
มี แม่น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 ครับ
กับลูกอีสานนี่ลูกอีสานนี่มันคือพื้นฐานของวิถีชีวิตครบทุกอย่างของคนอีสานเลยครับ
แม่น
สมกับเพิ่นได้รางวัลอยู่
ครับ
อืมผมผมผมอยากได้สองเรื่องนี่แห้งอยากอยากอยากเบิ่งนะ
ครับ
อืมนี่
ก็สิพยายามค้นคว้าหามาครับถ้ายังมีโอกาสอยู่
ครับผม ครับผมก็นี่ก็ฝากฝากอาจารย์ถามให้เป็นสื่อเนาะให้เด็กหน่อยมันเอ่อเพื่อนได้เบิ่งนะให้เด็กหน่อยได้เบิ่งเยาวชนรุ่นหลังนี่ล่ะได้เบิ่งในในสมบัติมรดกที่ยังยิ่งผีหำอยู่ตอนนี้ก็คือพี่หำเว้าล่ะพี่หน้าพี่ต่อไปบ่ฮู้เฮาสิ ได้ฉายหรือเปล่า
จักมันสิอยู่บ่
ว่าเรื่องสังขารเท่านี่แหละ
มันบ่แน่นอน
คนคนถ่ายคลิปทั้งคน
แม่น
ฉายหนังนี่แหละ
จักไผสิอยู่โดนกว่ากันแม่นบ่
นี่แหละเรื่องของเอียงก็อุดมการณ์อุดมคติแล้วก็จิตวิญญาณที่เพิ่นมีต่อพอ
ครับ
ในวันที่ห้าธันวาวันนี้ครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่หำครับมาให้สัมภาษณ์เบื้องต้นแล้วก็ผมก็สิหาถ่ายบรรยากาศในการฉายหนังมื้อนี้ให้เบิ่งนะครับผมขอบคุณครับพี่หำครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
ครับ ครับผมเจอกันครับผม
ในช่วงเช้าเช็คครับ
ครับผม
นี่เป็นรถสมสร้างนะครับรถหน่วยนี่มีแต่คนถามซื้อเอ่ออาจารย์หำบอกนะครับนี่โอ้ สวยงามนะครับนี่ โอ้ คลาสสิกครับเนี่ยสุดคลาสสิก รถหน่วย มาแล้วครับโพแก้วอีกหน่วยหนึ่งนะครับนี่ เจ้าของ หน่วยใหญ่นะครับแต่ว่าก็ ลดขนาดลงเพราะว่าได้ไอเดียจากของ อาจารย์หำนี่แหละครับได้ทำเป็นหน่วยหน่วยเล็กๆนะครับนี่อย่างนี้ เคลื่อนตัวได้ง่ายนะครับก็เป็นกลุ่มพรรคพวกเดียวกันนะครับ มาฉายสองจอวันนี้นะครับที่โรงเรียนบ้านโพนดวนนะครับนี่ครับโพแก้วภาพยนตร์นะครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ เพื่อนกันเพื่อนกัน <laughs> โอ้นี่ครับโพแก้วนะครับเป็นหน่วยฉายระบบฟิล์มเหมือนกันนะครับนี่ กำลังจะเข้ามา ฉายในบริเวณสนามโรงเรียนนะครับนี่ นี่ครับ รถหน่วยหนังกลางแปลง ของ ขวาวศิครินทร์นะครับ บรรยากาศหลังจอหนังนะครับเด็กๆก็เตะฟุตบอลนะครับนี่บรรยากาศของ โรงเรียนต่างจังหวัดก็ได้ feel ไปอีกแบบตอนเย็นก็มาดูหนังนะครับนี่ โอ้ สุดยอดนะครับ โรงเรียน บ้านโพนดวนนะครับ ลงของแป๊บเดียวมาคนเดียวนะครับมาเอา มาเอา ผู้ช่วยข้างหน้านี่ก็สุดยอดแห่งความใจถึงนะครับในงานวันนี้นะครับ ฉายหนัง วันพ่อนะครับนี่ จอกี่เมตรครับพี่ หกเมตรนะครับวันนี้มาเบาๆนะครับ มีเป็นหน่วยใหญ่นะครับแต่ว่าเหลือเหลือขนาดนี้เพราะว่าชอบในจะใช้ในแนวอนุรักษ์มากกว่านะครับ สิบล้อยังอยู่ใช่ไหม โอ้ ได้ยินแต่ชื่อได้ ได้ยินแต่ชื่อ <laughs> นะครับวันนี้มาเจอตัวจริงเจ้าของนะครับมาแบบปอนๆ <laughs> ซ่อนรูปซ่อนรูปคนมีตังก็ทำอย่างนี้แหละครับไม่ค่อยแต่งตัว <laughs> เอาละครับก็จะได้ตั้ง เครื่องฉายนะครับแป๊บเดียวนะครับลงแบบรวดเร็วนะครับหน่วยนี้มาก็ปูเสือครับนี่แบบโบราณนะครับนี่ โอ้เตาเตาตัวนี้เป็นแบบไหนครับอาจารย์
ผมเอาโหลด follow มาตัดทำเอา
โอ้นี่ก็อีก
ยิง follow ที่ยิงยิงหมอลำ
โอ้
เอามาตัดแปลงเอา
เก่งจริงๆเลย <laughs> นี่นะครับ ดัดแปลงนะครับ
เป็นไฟ follow เลยเนี่ย
ครับที่เขาส่องนักร้องตรงตรงโฟกัสที่ว่าเป็นวงกลม
ใช่ครับ
นะครับที่ผมเข้าใจนะเพราะว่าผมไม่ใช่สายช่าง <laughs> ก็อยากให้อาจารย์แนะนำนะครับนี่
มันเบา
อืมเบาดีนะ
ลดลดสองโล
อืม ตัวนี้ก็มีหน้าที่ทำยิงยิงแสงมาเนาะ
แม่นครับ
ครับอืม
แต่ก่อนมันจะยาวขนาดนี้
ครับ
อาจารย์เอาหัวสีเขียว
ตัดเอาแล้วก็มาแปลงนะครับปกติก็เป็นร้านที่แปลงเครื่องปั่นไฟใช่ไหมครับซ่อมหรือว่า
ซ่อมขายอะไรจำหน่าย
โอ้ในสุรินทร์ไอ้ในในอำเภอ
เขตอีสานเลยแหละอาจารย์
อืม
ขวาว
อ๋อในตัวตัวอำเภอขวาวเลยนะครับชื่อร้านอะไรนะครับ
จังไรไดนาโม
จังไร
ครับ
จังโอ้ผมก็ตะลึงกับชื่อ <laughs> จังไรไดนาโม
ดังดัง
อืม
ทั่วอีสานเลยนะ
ดังทั่วอีสานชื่อดังนะร้านนี้นี่เห็นอาจารย์หามเล่าให้ฟัง นี่ครับ
เหตุทุกคันอีสาน
เออนี่นะครับอาจารย์หนังอีกคนนะครับนี่ โอ้สุดยอดนะครับนี่ เออ ที่กำลังติดตั้งนะครับแป๊บเดียวเองใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ เก๋าเก๋า ขึ้นจอครับขึ้นจอนะครับบรรยากาศ หนังกลางแปลงนะครับ ระบบฟิล์มนะครับ โพแก้วภาพยนตร์นะครับกำลังขึ้นจอนะครับ หกเมตรนะครับวันนี้สำหรับโพแก้วนะครับ ลองแสงนะครับเครื่องลองแสง
หนึ่ง สองสามสี่ทดสอบ ทดสอบทดสอบสี่
ซาวเช็คนะครับจากสมสร้างภาพยนตร์
ครับสวัสดีนะครับมิตรรักแฟนภาพยนตร์นะครับพี่น้องชาวบ้านพลดวนบ้านเปยป่ายนะครับ สวัสดีไปทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอบคุณนะครับไปยังท่านผอนะครับผอโรงเรียนบ้านพลดวนจำลองวิทยานะครับ ขอบคุณไปยังท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้ใหญ่สิริสายแสงนะครับ ขอบคุณไปยังทุกๆท่านขอบคุณไปยังคุณพี่พจน์พุทธานนะครับเอื้อเฟื้อทางด้านกระแสไฟนะครับ ขอบคุณไปยัง ท่านผู้ มี อุปละคุณนะครับตังตังมิวสิกนะครับโดยคุณบุษลินปิ่นหอมนะครับ ที่สนับสนุนด้านค่าน้ำนะครับ ขอบคุณไปยังคุณ คุณรวยนะครับคุณรวย ไม่รู้ว่าชื่อจริงชื่ออะไรนะครับที่สนับสนุนค่าน้ำมาขอบคุณไปยัง คุณทิพรัตน์ขันขาวนะครับ ทางกรุงเทพนะครับช่วยค่าน้ำมานะครับ ขอบคุณไปยังโชคอังบูติกนะครับรับตัดเสื้อสุภาพบุรุษสตรีนะครับรับประเปลี่ยนทรง โชคอังบูติกนะครับทางกรุงเทพนะครับ ที่ช่วยค่าน้ำมานะครับขอบคุณไปยังร้านลิขิตวงบอกนะครับ โดยคุณวลัยลักษณ์สุชิตนะครับ ขอบคุณไปยังน้องฟ้านะครับสำหรับน้ำดื่มเมื่อตอนเที่ยงนะครับสองแกลลอน ขอบคุณไปยังโพแก้วภาพยนตร์นะครับไปเสิร์ฟน้ำให้ผาด้วยนะครับ ผายับนะครับ จังไรไดนาโมนะครับเราประกอบเครื่องปั่นไฟ จนทั่วอีสาน นะครับแต่ตอนนี้ มาเดี่ยวนะครับ เพราะว่าหน้าหนาวไม่ค่อยอาบน้ำเลยไม่มีคนมาด้วยนะครับ สุวรรณไปดูแลด้วย เสิร์ฟน้ำด้วยนะครับขอบคุณไปยัง ทีมงาน นิคมออนทัวร์นะครับนิคมออนทัวร์ช่อง YouTube นะครับ ทางด้านอุทุมพรพิสัยนะครับที่ให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนวันนี้ วันนี้นะครับเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ เมื่อก่อนเป็นวันพ่อแห่งชาติเดี๋ยวนี้ก็คือเป็น วันบิดาโลกแล้วนะครับแล้วก็มีหลายๆอย่างครับที่ท่านทำไว้นะครับ เพื่อระลึกถึงพระองค์ท่านนะครับ เรามีแผ่นดินอยู่นะครับ ก็สำคัญทุกราชการนะครับแต่ว่าเราเกิดในรัชกาลที่เก้านี่คือความยิ่งใหญ่นะครับของความเป็น มนุษย์นะครับของคนเรานะครับที่ดำรงอยู่ ถ้าไม่มีท่านคงไม่มีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็ ผมว่าวันนี้คงจะมียากนะครับอยู่แบบลำบากเลยทีเดียวนะครับ เพราะพระองค์ท่านนะครับ ผมถึงได้ทำหน่วยหนังมานะครับมีความรู้สึกว่าได้ฉายภาพของท่านบนจอนั่นคือความภูมิใจความภาคภูมิใจนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับขอบพระคุณทุกความอบอุ่นขอบพระคุณร้านค้า ให้ขายดิบขายดีนะครับให้ก้าวหน้าให้เจริญรุ่งเรืองนะครับวันนี้มีสีสันนะครับคุณน้องคุณน้องนะครับได้ สนุกสนานได้มีความสุขนะครับ ได้เห็นรอยยิ้มนะครับนี่คือความสุขนะครับ เสร็จจากภารกิจการงานทางบ้านนะครับเรียนเชิญนะครับมานั่งบรรยากาศนะครับวันนี้ อากาศค่อนข้างจะไม่ค่อยหนาวนะครับดึกๆอาจจะมีอากาศ เย็นนะครับก็ เตรียมผ้าห่มหนาๆมาวันนี้ชมระบบฟิล์มนะครับขอบคุณไปยังโพแก้ว เผาด้วยนะครับสนุกสนานให้ความสุขไม่ให้มาสร้างความรำคาญนะครับเราจะให้เสียงไม่ออกไปไกลนะครับ แต่หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับนี่คือหนังระบบย้อนยุคนะครับจะไม่ค่อยมีเพลงแดนซ์นะครับนี่คือสโลแกนของหนังย้อนยุคนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณพี่บังออนนะครับสมหวังนะครับพี่สุพัฒน์นะครับที่มาร่วมสมทบทุนค่าน้ำขอบคุณคุณพี่เมงป้าเมงนะครับขอให้เจริญในหน้าที่การงานนะครับ ตอนนี้ผู้อุปการะคุณนะครับตอนนี้เรามีน้ำดื่มไว้สำรองไว้ในที่ทางนี้นะครับคุณพี่สุพัฒน์นะครับ
โพแก้วกำลังดึงจอนะครับจอหกเมตรนะครับนี่ครับ ก็เป็นงาน จิตอาสานะครับวันนี้มาฉายหนังให้กับ วันพ่อแห่งชาตินะครับนะครับของหนังกลางแปลงย้อนยุคนะครับ
ยังไงก็ดูแลช่วยกันนะครับโพแก้วภาพยนตร์ครับหน่วยซุปเปอร์บิ๊กครับแต่วันนี้มาชุดครอบครัวนะครับ มาด้วยน้ำใจนะครับไม่เอาสักบาทเลยนะครับ เอาแต่ค่าตัวคุณลิงว่างั้น คนลิงต้องจบปริญญาตรีด้วยนะครับคนลิงเขาเขา
แซวกันไปนะครับกันเองมีแต่เพื่อนๆกันนะครับสำหรับหน่วยหนังนะครับ
อ่ะ หกโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับพระภาพยนตร์ครับมาเอาบรรยากาศด้วยกันนะครับ
อันนี้เป็นงาน จิตอาสานะครับที่มาฉายหนังวันนี้นะครับโพแก้วก็มีหน่วยใหญ่นะครับนี่คือ หน่วยครอบครัวนะครับนี่บรรยากาศแม่ค้าแม่ขายก่อน ฉายหนังวันนี้นะครับนี่ก็คึกคักนะครับแม่ค้ามาเยอะเลยนะครับวันนี้นะครับ ครับหนังวันที่ห้าธันวานะครับ เดี๋ยวเรามาชมต่อในคลิปต่อไปนะครับ บรรยากาศหนังกลางแปลงย้อนยุคระบบฟิล์มที่โรงเรียนบ้านโพนดวนตำบลโพนโกอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ